เอาให้แนะนำตัวเองก่อนนะ
สุนาค่ะ
หลวงจอม
เจ้า หลวงจอม จบศิลปกรรมค่ะที่ราชภัฏสวนสุนันทา
จบธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์คณะอะไร
รัฐศาสตร์
อ๋อเออว่าทำไมรู้
สิ่งแดง
เขารู้ม
เยอะจัง
สิ่งแดงสิ่งแดง
า
เออเฮ้ยสิ่งอะไรนะ
สิ่งแดง
สิ่งแดงนะ
สิ่งแดงคืออะไรอ่ะ
เป็นฉายาไว้เรียกอะไรอย่าง
อ๋
ฉายาฉายา
เงี้ยเออสิงแดงสิง
อ
แล้วมหาช่วงโรงเรียนจบที่ไหนครับ
ดำ
จบมาฮะ
จบมหา
วชิราวุธเทปนี้ออนหลังอันนี้ปะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ไอ้ยา
ต้องยอม
จบย่อวอค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรกันครับ
สงขลา
ทั้งคู่เลยนะ
ทางคูเลยอำเภอ
อำเภออะไรอ่ะ
จบอยู่หาดใหญ่
เมือง
อ๋อลุงจอมอยู่หาดใหญ่อยู่หน้าอยู่
เมือง
เมือง
หาดใหญ่กับสงขลานี่มัน
คนละที่กัน
คนละที่กัน
เราชาวนาวี
ใช่ฉันชาวนาวีกับหลังที่
แล้วตอนนี้มีผลงานอะไรมา
มีช่องไงช่องสุนา Channel
คือทั้งสองคนอยู่ในช่องเดียวเลย
ใช่ครับ
แล้วสองคนนี้มีชื่อเสียงอย่างไร
รักแก่งานไง
คลิป รักแกงงาน20อย่าง
20
20
20 กว่าอย่างเอามาลังแล้งกันในงานซอก
อย่าง มันเป็นไอเดียของใครอ่ะที่ทำเพลง
ชู่
อยากทำเพจเหลืองมันเลยคือแค่อยากรู้ว่าแบบเบียร์จาก YouTube ที่มันได้จริงไหมมันได้เป็นปืน
อ๋อแล้ว
อยากได้เบียร์นี่อยากได้เบียร์จาก YouTube อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรความเป็นตายความเป็น
แม่เท้าตาย
ไม่เข้าใจ
วันนั้นนะมันเกิดเหลืองมันเกิดขึ้นจากแม่เท้าตายถึงอ่ะเวลาเล่าแรงแชท Facebook อันนั้นเล่าชอบแรงกันเหลืองเดะคนนั้น
อืมเรื่องแบบ
เด็กคน
เดะคน
เดี๋ยว ย้อนลงก่อน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เย่เย่
อ๋อ
เย่
ใหญ่ก็ยังเป็นบ้านเราอยู่ไหมเด วิจาร
ไม่วิจารณ์
เออวิจารณ์
ณ์ค่อนไปในเชิง
วิจารณ์วิจารณ์คน เชิงลบ
ตำใจไข้ที่ว่าเดินเข้ามาในงานอะไรไข้ซาวไข้อะไรคือฉันไม่ซาวฉัน
อ่า
ไปท้ายแม็ดเลยที่ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ
คือแม่เท้าเองเสีย
เสีย
แต่ว่า
ไม่ซาวไม่ซาวแต่ไปท้ายที่ว่าแบบปานั้นเดินมาถือมีดหมัดปลอกมา
ไอ้เท้า อ่า อ๋
อ่า
ไปท้าย
อ เป็นไอเดีย
เป็นไอเดียปะ
แล้วทำไมต้องชื่อซูน่า
ชอบซูน่าดี ที่มาคือเคยไปนี้ไงไปประกวดอะไรอย่างนี้แหละเป็นเงาเสียงสุนารีราชสีมาในรายการ
เงาเสียง อ่า
อ๋อ
คลิกดูพะนั่นแหละก็เลยตั้งมาคนรู้จักตอนนั้นก็เลยตั้งมา
รู้จักกันใน Facebook
อ๋อโลกออนไลน์เลย
ใช่
ไม่ใช่ว่าเพื่อนของเพื่อน
ไม่เคยเจอกันมาก่อน
กี่ปีนะ8
8 ปี
เอาแล้ว
คุยใน Facebook ก็8ปี
8 ปี
ไม่เคยเจอหน้าด้วย
แชทกันอะ
คือจีบกันอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไอ้ยา
ว่าเดคน
เดคนจะคอมเมนต์เฉพาะเรื่องที่มันแบบว่า
เกี่ยวกับภาคใต้
ภาคใต้
อ่า
ถ้าซูน่าขึ้น
อ๋อ
status อะไรที่มันเกี่ยวกับแบบว่าภาคใต้ภาษาใต้อ่ะอีนี่จะมาเหรอพันนูพันนีพันนันแต่ว่าถ้าว่าลงงานปกติทำชุดทำเสื้อผ้าอะไรนี่ไม่เคยมาถึงมันถึงก็ทีเนียนเล้งไปเล้งมาถึงว่ามึงเล่ามาทำแบบ
ทำคลิป
ทำคลิปกันไหม
เราปกติทำงานอะไรกันเหมือนน้องจอม
จอมทำงานประจำที่กรุงเทพ
ที่กรุงเทพ
แม่บ้านเหรอ
เป็นแม่บ้าน
ห้าหัว
จริงไหม
จริง
เราซูน่า
เป็นคนจางจอมอีกที่หนึ่ง ให้ไปโต๊ะบ้าน ทำก็ทำเสื้อผ้าทำอะไรอะเสื้อผ้าดูแลศิลปินทำเสื้อผ้าศิลปิน
ของรายการบอก
ใช่ครับเป็นฟรีแลนซ์แบบคือแต่รายการไหนคืออยากจะให้ทำอะไรแบบนี้ก็
เอาเห็นตอนนี้ลักๆอยู่ตรงกลาง
มันโควิดตอนนั้นอะโควิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนจริงๆพอโควิดเนี่ยล็อกมาอยู่บ้านแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่บ้านสรุปว่า มันมีคนติดตามก็เลยทำมันที่2 ปีเต็มคือซูน่ามาจากสายประกวดเสื้อผ้าคนรู้จักจากทำชุดประจำชาติของน้ำตาล
ไอ ก็หลังตา
สมัยแบบน้ำตาลชลิตาอะไรเงี้ยก็ไปเป็นคนที่แบบว่าออกแบบลายปักชุดประจำชาติเริ่มมาประกวดมิสแกรนด์ก็ทำชุดทุเรียนก็ชนะเลิศระดับประเทศระดับโลกอะไรเงี้ยจนเข้ามาทำงานในวงการ
ตั้งแต่เรียนจบเลยเหรอ
เรียนจบเลย
โอ้
ทำตั้งแต่เรียนเลย
แฟนครับนี่ชอบอะไรในเพจสุน่า
คอนเทนต์ที่แบบเขาก็คิดเหมือนกันแต่ว่าไม่มีใครมันแรงออกมา
ไม่มีใครมาแรง
อ๋อ
เออถึงบางคนเขาก็เห็นแบบว่าเราลงรูปหรือว่าเราทำคอนเทนต์มันก็แบบทำให้เขาคิดถึงแบบว่าสมัยอดีตอะคิดถึงอดีตเออตอนเด็กๆฉันก็ทำอย่างนี้
ใช่ เอาเรื่องเก่าๆมาแล้งชอบมา
แล้วถ้าดังว่านี่จะลงซอซอไหม
อีเด้นี้ เขาลง
เขาลง
ลงซอท่อ
ลงสอทอก็อยากลงของเฮ
เขาจบรัฐศาสตร์นี่เบอร์
ลงซอท่อมีนโยบายแล้วไง
เออ โอ้อะไร
แล้วนโยบายอะไร
นั่นก็คือ
ไม่สารงานต่อก่อปัญหาใหม่
<laughs> น่าจะได้เอาสุดท้ายให้ฝากผลงาน
ฝากติดตามช่องนี้
เอา
ชื่ออะไร ช่วยยายก็ติดตามช่องนี้ดีใจเอานี่หนูจะพูดตามความคือ
ใช่ใช่ใช่
กับยุฉันกับจอมันเล่ช่องเพียนมาตั้งแต่แบบวัน
ตั้งแต่แรกๆเลย
เริ่มเลย
จริงเหรออ๋อ
เออ
จนแบบก็เห็นพอไถ่ TikTok อ่ะมาอีกแล้วเดี๋ยวนี้
รีวิวแม่งยัง
ใช่
มาอีกแล้วเดี๋ยวพอเข้า
ใช่ตั้งแต่
กดเข้าไปดูอ่ะคนตามเยอะมากมันแบบ
เป็นแส นฉันภูมิใจนะ
มันเออมันแบบ
คือเราทำไปแบบเราไม่รู้ว่ามันจะมาตรงไหนไม่รู้จังหวะที่มันมาจริงๆอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่อยากให้สปอนเซอร์เข้าเยอะๆเลยเข้ามาตามคืออย่างน้อยแบบว่าคือยอดวิวที่มันคนดูอะเยอะนะ
คือเมื่อกี้เห็นด้วยเขาเซ็ตของเซ็ตอะไรคือรู้ว่าตั้งใจแล้วก็
ใช่ เขาหลัวเขาทำการบ้านจริงๆอะเราก็ไม่รู้แบบ
ใช่
สำหรับจุนาก็หลวงจอมก็ไร้สาระไปเรื่อยๆในเพจก็ไปหัวมั่งอะไรมั่งพันนั้นค่ะ
เออก็เป็น ในเพจสุนา Channel
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก